วัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดีว่าตึกฐานพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่จื้นเต้นพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันโอ้ย ปาเตอ <laughs> เป็นอะไรเดี๋ยวนี้ฮะ เส ปุ้ยพี่น้องเอ้ยทั้งเขี้ยวหมากทั้งพ่อทั้งไสยายนี่สิถือเอง ถือเลขมาจากนั้น
พอดเสียงอันโทรศัพท์อันเอ้ย้
โอ
คันบ่พอนก็อันเอ้ยก็ให้ก็พอน
โอ้แล้วนะบ่ ยายเพิ่นพอดนะพี่น้องเอ้ยทั้งเขี้ยวหมากทั้งพอด อ้าวเราสิไปใส่เดี๋ยวเราไปเฮิงอยู่แต่สิไปนอนเคียนได้ เออ พี่น้องปะไปเบิ่งอันสร้างทีมงานเฮา ไปเบิ่งทีมงานเฮาพี่น้องจ๋าไปเห็นฮอดขั้นใดแล้ว น้องป้าโธ อ้อมเบิดละตีนี่เนาะ
เออออกแล้ว
เพิ่นอ้อมเบิดแล้วอันนี้เนาะ โอ้ยังขางทางนั้น เพิ่นกำลังตั้งกล้องตัวนี้เนาะตั้งกล้องโอ้ยพี่น้องว่าพิษอีกเลย เพิ่นกำลังตั้งวงกบ
เอาไว้จัง
แม่น อ้าวพอน้องบิวไปใส่ซะนี่ โอ้พอน้องบิวยังบ่ได้เข้ามา พอน้องบิวยังบ่ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดถาเนาะซ้ำๆเพิ่นเข้ามาก็สิได้ตั้งวงกบซอยกันพี่น้องเอ้ย โอ้ท้องผางามงาม ยามมื้อแลงพี่น้อง ท้องผายามมื้อแลงอากาศดีดี น้องคำว่าจะออกไปนอกให้แม่ใหญ่จีนเอาลานให้แป๊บหนึง ไปซักยาก่อน ซักยาวิตามิน ลมกับอากาศดีดีพี่น้องเอ้ย สร้างเพิ่นยังเข้ามาบ่ครบเพิ่นก็เลยยังบ่ได้ตั้งวงกบเนาะเพราะว่าสร้าง พอน้องบิวยังบ่ได้เข้ามา เพิ่นก็จะได้ตั้งวงกบใส่ในนี่สามซ่องสองซ่องเนาะ เพิ่นจะได้ตั้งนี่สองซ่องเพิ่นก็ได้สิได้ก่อขึ้นมานี่กะ ทางนั้นเพิ่นสิใส่ลูกแก้วห้องน้ำใส่ลูกแก้วทางขึ้นบันได อันนี้เพิ่นก็สิก่อใส่วงกบ เพิ่นก็สิเฮ็ดสิแล้วเลยแหละพี่น้องเอ้ยสงสัย คือสิบ่อัน บ่เฮิงดอกเพิ่นตั้งวงกบนี่กะ มื้อนี้จะว่าตั้งแล้วจักได้แนวใด เฮาก็ยังบ่ฮู้นำเพิ่น เฮือนแม่น้องอาเนยพี่น้องฮอดขั้นใดแล้วเฮาบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบ่แม่น2มื้อแล้วบ่จักนี่ มาแต่ไสบ่าวตาย
มาแต่นา
โอ้มาแต่นาพี่น้องเอ้ย เอาเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะอันน่ะ อ้าวเพิ่นซอกบพี่น้องซอกบใส่ไม้เส้นใส่เฮือนแม่น้องอาเนยเนาะ เพิ่นซอไม้ขาว อันนี้เพิ่นซอไม้แม่น้องอาเนยพี่น้องเอ้ยนี่ คนในบ้านนี่แหละมาซอก็ได้ ซอวงกบซอไม้เพิ่นเฮ็ดเป็นเบิดเพราะเพิ่นก็เป็นช่าง แต่เพิ่นก็บ่ได้ก่อเรือนบ่ได้ก่อหยังเพราะเพิ่นบ่ได้จ้างเพิ่นก็มาเฮ็ดซอยซื่อๆ ก็สูงเติบเนาะเราคิดว่ามันสิสั้นเมื่อก่อน เราบอกว่าเสาเพิ่นน่ะอย่าคืออั่นเพราะมันบ่สูงอะนะว่าส่ำหลักใต้ ก็บ่ได้ส่ำเนาะเพราะว่าเพิ่นมาก่อนี่มันก็สูงเติบเพราะว่าเราบ่จัก น้องคำว่าผิดว่าถูกก็ขอโทษนำเด้อพี่น้องเด้อป้าลุงทุกท่านเลย นั่นก็เริ่มแล้วแหละ เฮ็ดนี่ก็สิได้ก่อใส่บัดนี้ สิได้ก่อเอาดินเข้า มองอะไรก็ไม่รู้ ร้องเพลงให้ป้าลุงฟังนี่ติเนาะพอน้องวิวบ่อยู่อันนี้แม่น้องอาเนยพี่น้อง เฮ้ออะไรสิคลอดลูกเนี่ย
มาดีป่ะลูก แล้วยังบ่
พี่น้องรอลุ้นเด้อพี่น้องเอ้ยหน้าเพิ่นน่ะมีแต่สิวแม่น้องอาเนยนะ
เดือนนั้น สงกรานต์บ่จักอยู่ได้นี่แหละ
หน้าเพิ่นมีแต่สิวพี่น้องเอ้ย รอลุ้นต่อไปว่าสิมีผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะแม่น้องอาเนยนี่ค่ะกับอันสาวผู้ไทยพี่น้องรอลุ้นเพราะว่า อัน อากับอันพี่นางเนาะ แม่น
กินหมกหมูเด้อพี่น้องเด้อหมกหมูหวานหวานนี่
โอ้แดงคักอะไรมักโม่กันนะ บ่าวตายเพิ่นมาเว้ากับแม่เฒ่าแนวใดเนาะแม่บ่าวตายนี่เนาะมาเบิ่งนำกันพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
ว่าแนวใดเดี๋ยวนี้เฮ้อ สบายดีปะลุงหรือยังลูก ลูกเสือแดง โอ้ยหนุ่มงามแท้เด้ แม่ใหญ่จื้นเห็นยังแม่ใหญ่จื้น
ก็บ่แม่ว่าคือก็งางเบิ่งลายมือ
มาสั่งว่า ขี้มีอีกหลายๆได้มื้อนี่ มาข้ามหาอยากบางนี่เลยเนาะ
แม่นละ
ว่ามึง
ข้ามทางนี่ค่ะมันดก
โอ้
ทางทางยังหลายหลาย
แม่นปีไก่บ่ได้ดกปานนี้ได้
เอามันสุกมันก็กินบ่ได้ดอกต้นนี้
มึงต้มนะก็ว่า
แม่
ข้าวหวาน
มันสิรีบแล้วไปจักมันดกเกิน
ตั้งตั้งหน่อยก็แค่ มันเป็นหมาก
มะขามกลางเนาะ ขามกลาง
มะขามกกนี่พอกินอยู่ค่ะมันอันนั้นกะเอาเวียนใส่ตำมันตำนั้นตำนี้ ขนวนมันลาย
บายเขาใกล้มะขามก็
บ่
หวานอีก็คือบางถึงเรื่องนี้อันเงยเนี่ยหวานคักอันนี้ตั้ง
แม่นบ่แม่
โอ้ย
ที่เพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำมาเพิ่นก็บากถิ่มไว้กกนะแม่นกะแม่นอยู่
แม่ขึ้นบ่อยากห่วง
ตะกี้กกน้อยๆแล้วแม่จินเฮ็ดน้ำพักใส่
กับเครื่องบักถึงโลก
อันนี้เฮ็ดน้ำพักใส่ก็เป็นอันนั้นคือกันแถวโน้นแถวนั้น
กกน่ะช่วยเชียวหวาน
<laughs> ถ้าแม่ใหญ่จื้นกกนะยังบ่ได้กิน
จบนะ
ก็แล้ว
หมามันนำไปตั้งงามๆไปแต่หวาน
ตั้งแต่ขึ้นเบิ่ง
โอ้
แล้วก็ให้บ้าน
ดกดกพี่น้องหมักม่วงหนาเฮือนนี่นะปกติหาเอาเตียงไปน่ะไว้ตารางเลยพี่น้อง ไปพื้นข้างล่างเลย งาจุดสิฮักหมักม่วงนะเดี๋ยว ปีซื่นนี่เป็นสามสองฤดูเกี่ยวข้าวยังได้กินเลย ปีนี้บ่ได้กิน
รถพายุมาปีนี้คุลงไปกระสอบพี่น้อง
บ่
ตกมาไปกระสอบ
ปกติดกๆหามันเตี้ย เก็บอันนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังแต่ป่าเพิ่น
เนยโอจะอีหยัง
ขี้มีอีกหลายๆเหมือน
กลมๆเป็นเหตุยังไงนะ
สิลกผมงอกได้อ
เบ้า
ป้าเขาเอ้ยป้าจะนี่กันนะ พวกหมอกัน
ไปรษณีย์ป่าเพิ่น
แม่ลูกหมอให้
เอาอันมาซ้อนไปคนที่เรียนน่ะ
เอาไอ้ก้ม กระก้มให้นี่นะนี่นะนี่นะ
เพิ่นอยากลกผมบ่ อากาศก็มื้อนี่นะ ร้อนๆจักแนวใดคือจังว่าร้อนๆลมๆอบๆคือฝนสิตก มักหมูก็แดงจึงครึ่งอยู่มักหมูก็ได้เนาะ เป็ดเพิ่นพี่น้อง
เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ เอามา
โอ้
คุณทำไมนักหากับหัวเขานี่
<laughs> เออ อีปะลุงอีปะลุงเอิ้นหาแม่เขียวเลยเนาะอันนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นสอป้าเพิ่น โอ้ยสร้างมันก็เฮ็ดฮอดทีแล้วเนาะ จะพึ่งเบื่อพึ่งหน่ายน้องคำเด้อพี่น้องน้องคำบ่ได้ไปใส่อยู่แต่เฮือนค่าคนน้อยแหล้วเฮ็ดจังไดแหละพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ น้องจ๋า ยังถาพอน้องบิวอยู่ กล้องเฮาก็จักแม่นยังเอาโลดพี่น้อง เพราะยังถาพอน้องบิวพอน้องบิวยังบ่ได้มา น้องคลิปนี้เฮาก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อเฮาถ่ายรอบๆบ้านให้เบิ่งเนาะ รอบๆเฮือนแม่ใหญ่จื้นนี่แหละให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ว่าบ้านสนีป่าเป็นแนวใดอยู่ป่าอยู่ดง <laughs> เสียงบ่ตายคือว่า น้องคลิปนี้สมาพักควรขอลาน้องไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องไอ้ตีเตือนน้องคำเข้ามาได้เด้อ ขอขอบคุณล่วงหน้าสบายดี